สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆเหยียบวิเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับ1คู่ครับวันนี้มองไปที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอิตาลีค่ำคืนวันพุธครับเที่ยงคืนครึ่ง 14 ครับปาม่าพบอันดับ 6 นาโปลีนะครับปาม่า restart 5 นัดล่าสุดเนี่ยเสมอ 1 แพ้ 4 ไม่ชนะใครเลยครับส่วนนาโปลีของเจนนาโร กาตูโซชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะอ่ะดูนาโปลีนะครับ5เกมหลังสุดที่เจอกับปาม่าชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับมาดูตัวผู้เล่นกันหน่อยก็แล้วกันเนาะปาม่าวันนี้ใช้ซิโมเน่ ยาโคโปนีครับกาสตัน บรักแมนและแชร์วินโยครับส่วนนาโปลีมีคอสตาส มาโนลาสครับฟาเบียน รูอิสและลอเรนโซ อินซินเย่นำทีมมาคู่นี้นาโปลีบุกมาบังคับชนะ 1 สกอร์เพื่อเสมอตัวลุ้นสกอร์ขาดกว่านั้นเพื่อแฟนๆยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั่วหน้าซึ่งดูแล้ว1ประตูกับ3แต้มนาโปลีดูดีกว่าเจ้าถิ่นปาม่าชัดเจนนะครับลุ้นแค่สกอร์ขาดกันแล้วกันเนาะมองทีมเยือนครับนาโปลีครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆกัลโช่เซเรียอิตาลีนาโปลีฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลดหน้าจอแอดกันไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ